นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธิ์แล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับโอ้โหช้ำหนักครับอีกลิเวอร์พูลตอนนี้ครับดาร์วิน นูนเญซครับเจ็บนะต้องลุ้นว่าจะฟิตทันไปเยือนไบรตันในสัปดาห์นี้หรือเปล่าครับโอ้โหงานเข้าซะเลยครับเจเก้นคล็อปส่ายหัวแน่ๆแบบนี้โอ้พระเจ้านะครับลิเวอร์พูลตอนนี้โดนปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอีกคนแล้วครับหลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซอาจจะพลาดเกมไปเยือนไบรตันสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับโอ้โหเจอไบรตันเป็นทีมที่ตื้อไม่เลิกซะด้วยนะนูนเญซตอนนี้เราต้องบอกว่าเขาไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับและจำเป็นต้องลุ้นว่าจะฟิตทันไปเยือนไบรตันหรือเปล่านะในสุดสัปดาห์นี้นะครับยิ่งเจอไบรตันที่ฟอร์มตอนนี้คึกมากๆเลยนะ ลิเวอร์พูลตอนนี้ครับยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าอาการบาดเจ็บของนูนเญซเนี่ยคืออาการอะไรแต่ยืนยันว่าเป็นเพียงแค่อาการเจ็บเล็กน้อยและยังไม่มีการปิดโอกาสที่เขาจะได้ลงสนามอยู่นะครับ ทางด้านกุนซืออย่างเจเก้นคล็อปจะให้โอกาสแข้งวัย 23 ปีอย่างเต็มที่กับการเรียกความฟิตเนื่องจากพวกเขาขาดนักเตะไปหลายคนเหลือเกินครับตอนนี้ไม่มีใครจะลงมาเล่นซะแล้วนะครับ ดิโอโก้โจต้ารวมไปถึงหลุยส์ ดิอาซตอนนี้ต้องพักรักษาตัวไปอีกนานครับเพราะว่าปัญหาการบาดเจ็บน่องแล้วก็เจ็บหัวเข่าแถมจะไม่มีลูกพี่ตัวเก่าอย่างโรเบโต ฟิมิโนอีกครับที่เจ็บน่องนะตั้งแต่ฟุตบอลโลกจบไปนะไม่แค่นั้นครับเจเก้นคล็อปส่ายหัวหนักครับเพราะว่าไม่มีเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานระหว่างเกมเดินทางไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดถ้าจบสัปดาห์นี้ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะมีเกม FA ครับนัด replay ครับเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สรอในวันอังคารหน้าแล้วก็ต่อด้วยเจอกับเชลซีในสุดสัปดาห์อีกนะครับโอ้โห จะเป็นยังไงครับเนี่ยสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลตอนนี้ครับโอ้โหช้ำหนักมากๆเลยนะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับนักเตะเจ็บนักเตะหายไปหลายคนมากๆครับตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยนะโอ้โห โอ้เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อนะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ครับ drop นะเพราะว่านักเตะเจ็บนะครับ ต้องมาตามดูอาการของดาร์วิน นูนเญซว่าจะหนักแค่ไหนครับจะได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าถ้าไม่มีนูนเญซอีกก็จะต้องเข็นนะต้องเข็นคนอื่นลงมาเล่นแล้วนะครับ